เอาแนวตั้งหรือแนวนอน
แนวตั้งแหละพี่
หนูก็ไปตัดเสียงเอาเอง
แม่นหนึ่งสองสาม
ข่อยถ่ายโดนแล้ว
เอาถ่ายแล้วเนาะคือหนูต้องไปตัดออกอีกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตัดก็ไปเลยหนูน่ะดูสิ
โอเคค่ะ
หอบของมาทำอะไรเยอะแยะเนี่ย
เดี๋ยว โอเคค่ะมื้อนี้มดแดง อสังหาออนไลน์อสังหาออนไลน์นั่นล่ะ เออมื้อนี้สิพามาเบิ่งนี่ทาวน์เฮาส์เนี่ยค่ะ ตรงกลางนี่พอดีรับฝากมาแล้วป้ายมันหลุดก็เลยสิมาติดป้ายใหม่ มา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 ฮ้อนแดดฮ้อนแดดแล้ว ลูกค้าถามหลายอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าทาวน์เฮาส์ตัวนี้มันอยู่ตรงตรงข้ามกันกับอันห้องถมน่ะแหมทำเลดี
ของถมยะสั่ง
ฮ้อนแดดบ่พี่ แป๊บนึงนะ
ก็ฮ้อนล่ะเนาะ
เดี๋ยวนะฮ้อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว ลูกค้าโทรมาบอกว่าป้ายหลุดว่าซั่นก็เลยได้มามัดใหม่เดี๋ยวนี้หนูว่าหนูสิเอาลวดมัดเพราะสงสัยมันบ่อยู่ว่าหั่น
เฮ็ดหยังนี่
ค่ะ
เฮ็ดหยังนี่
นี่แล้ว อันนี้ cable tie นี่ไว้ทำมัดป้าย เดี๋ยวสิมัด cable tie ก่อน
บ่ถุงละซาวบาทอยู่บ่
ว้ายข้อยซื้อมาแบบคุณภาพเด้อร้อยกว่าบาทเด้อนั่น แบบดีเด้อค่ะ แบบแข็ง
จั่งทนเนาะ
จ้ะพี่ว่าหนูสิเป็นตาตกบ่ <laughs> มามัดขึ้นใหม่ทาวน์เฮาส์ตัวนี้หมู่ก็มาฝากขายหมู่เขาไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดบ่อยู่บ่มีคนเบิ่งคือแบบดีมาเลยเลย
บ่แม่นกันหม้องบันไดแหม
บันไดพันกว่าบาทค่ะ ตอนแรกว่าสิไปเบิ่งอันเจ็ดแปดร้อยมันก็มีขายอยู่
ย้านมันบ่ทนเนาะ
แต่ว่ามันใส่รถเก๋งบ่ได้
อ๋อ ว่ามันรับน้ำหนักบ่ได้ติ
แล้วมันก็ย้านอยู่เดะแต่ว่าหนูได้ลดหุ่นมาตัวนี้ถ้าย้านบันไดมันพังน่ะเป็นไงพี่ใช่เลยว่าทำอะไรเนาะสวยค่ะเรียบร้อยเก็บของค่ะ